ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมได้มาหาข้อมูลเกี่ยวกับ คำถามนะครับที่มี เอฟ ซี นะครับบางท่านถามมา เกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลนะครับ ว่ามีกี่ชนิดมีกี่สีนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลนะครับจากหนังสือนะครับ ที่พอจะได้มาเป็นความรู้คร่าวๆนะครับก็เป็นบรรทัดฐานในการ ศึกษานะครับสำหรับท่านที่เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลนะครับ ครับเหล็กไหลแบ่งออกได้เป็น สีของเหล็กไหลนี่คือมีเก้าชนิดนะครับในจำนวนสีนะครับ สีแรกที่ผมเอามาให้ดูนี่คือสีดำครับเป็นชนิดแรกเลยครับของเหล็กไหลนะครับ สีดำเงาครับ ชนิดแรกของเหล็กไหลแล้วก็ชนิดแรกของโลกนะครับที่มีธาตุขันธ์เดิมๆครับซึ่งมีฤทธิ์อำนาจในทางโลกิยะมากที่สุดนะครับเหล็กไหลชนิดนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลดำนี่ครับ นี่นะครับ เหล็กไหลดำนะครับส่วนมากที่ผมพบก็คือจะมีแต่ เนื้อนะครับไม่มี ส่วนที่ว่าเป็น อย่างอื่นผสมนะครับ นี่ครับการงอกของข้างหลังนะครับ ก็มีงอกในลักษณะที่เป็นเหล็กนะครับ จะแน่นครับไม่ค่อยมีเนื้อผสม เหล็กไหลดำนี่นะครับจะแน่นแล้วก็หนักนะครับ มีการเกิดสนิมคล้ายๆเหล็กนะครับ ชนิดนี้ นี่ครับการงอกนะครับ ลองเอาแม่เหล็กดูดูนะครับ ไม่ติดนะครับแต่พอพอรู้สึกได้ครับมีเหล็ก นี่ครับ แต่มีเหล็กครับพอตึงๆมือ นะครับ อันนี้เป็นชนิดแรกนะครับก็ผ่านไปนะครับแล้วก็เป็น ชนิดที่สองก็เป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับ นี่ครับจะออกน้ำตาลอมแดงชัดเจนนะครับสีนี้ ที่ผมเคยพูดบ่อยๆครับว่าเหล็กไหลสีน้ำตาลอมแดงนี้นะครับเป็นสีของ เทวดาสายพญานาคนะครับ ที่มาดูแลรักษานะครับผม นี่นะครับเอกลักษณ์นะครับ ก็คือจะมี ดำจางๆนะครับแต่ สีดำก็คือจะไม่เยอะ <coughs> ก็คือ ตัวนี้ที่แปลกก็คือการงอกของเขาครับงอกคือลักษณะที่งอก ผิดแปลกจากอื่นๆทั่วไปครับไม่เหมือนกัน นี่นะครับถ้าเรามองลักษณะนี้ก็เหมือนถ้วยครับลักษณะนี้ นี่ครับอีกชั้นหนึ่งที่เป็นพุ่มนี่ครับ จะมีความต่างอยู่นะครับนี่ครับ คือที่ผมคิดว่าเขางอกแบบ แปลกนะครับนี่ครับ การงอกในแถบนี้นะครับ นี่ครับที่ว่าน้ำตาลอมแดงครับ สีนี้จะไม่หนักเหมือนสีแรกนะครับสีดำนะครับสีดำหนักนะครับ สีนี้จะไม่ค่อยหนัก สีนี้ก็ไม่มี อย่างอื่นปนครับไม่มีดินไม่มีอะไรมีแต่เนื้อล้วนๆนะครับ นี่ครับ เหล็กก็มีตึงๆมือครับแต่ไม่ติดนะครับ ไม่หนึบนะครับ นี่ครับ ที่เห็นเปียกๆนี่คือน้ำผึ้งนะครับถ้าตอนกลางคืนครับน้ำผึ้งจะจะออกมาลักษณะนี้ครับเปียกๆแต่ถ้าตอนกลางวันจะซึมเข้าไปในเนื้อหมดครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลครับอีกองนึง แต่จะเป็นสีน้ำตาลที่อ่อนๆนะครับ หรือที่แยกอย่างหนึ่งคือประเภทที่สี่ครับคือเมฆพัดนะครับสีฟ้าอมดำนะครับชนิดนี้ นะครับ ที่สามนี่เป็นสีทองบะไหลนะครับ สีของเหล็กไหลนะครับ ที่หนึ่งก็คือเหล็กไหลสีดำนะครับ ที่สองก็คือสีน้ำตาลอมแดง ที่สามก็คือสีทองบะไหลนะครับ ที่สี่ก็คือ เมฆพัดเนี่ยครับ ที่เป็น สีฟ้าอมดำนี่ครับ จะออกทางน้ำตาลนิดๆนะครับ แต่ นี่ครับ เหล็กมีครับ แต่ไม่แต่ไม่ติดนะครับ นี่ครับ ครับที่สี่ก็เป็นเมฆพัดนะครับ สีฟ้าอมดำแล้วก็ มาที่ห้าครับ ที่ห้าเป็นสีฟ้าอ่อนอมขาวนะครับ สีชนิดนี้ก็มีเหมือนกันครับผมแต่ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ อันนี้เป็น สีดำนะครับ ออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ คือผมเอามาให้ดูพิจารณาดูนะครับ ห้าก็เป็นสีฟ้าอ่อนนะครับอมขาวนะครับ แล้วก็หกเป็นสี เขียวปีกแมลงทับนะครับ ในกลุ่มที่เป็น ถ้าสีเขียวปีกแมลงทับก็คือในกลุ่มที่เป็นสีแปลกครับลักษณะนี้ ที่เขาเรียกว่าสีแปลกนะครับ นะครับ ตรงเนื้อที่เปิดจะเป็นลักษณะนี้หมดนะครับ แต่คือส่วนที่ยังไม่เปิดก็ ก็คือเป็นเนื้อเดียวกันครับ แต่ยังไม่ทันได้เปิดออกนะครับ ก็คือจะมี ชั้นนอกหุ้มไว้อยู่นะครับ นี่ครับเป็นปีกแมลงทับนะครับ ที่หกนะครับ ที่เจ็ดก็เป็นเขียวอมเทาครับผม สีเขียวอมเทานี่ครับที่เจ็ด อันนี้เป็นปีกแมลงทับนะครับ ส่วนที่แปดก็เป็น สีของเงินยวงนะครับ ออกมาในลักษณะนี้นะครับเงินยวง อันนี้คือผมไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่ครับ ชนิดของเงินยวงนะครับ นี่ครับลักษณะนี้ นี่นะครับ ประเภทของเงินยวงครับเหล็กไหลเงินยวง อันนี้สียังออกไม่เป็นสีเงินเท่าไหร่ครับก็จะมีเป็นบางจุดนะครับอย่างเช่นจุดนี้นะครับ ที่ออกเป็นสีเงินยวง นี่ครับ นี่นะครับคือ ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดนะครับผมยังไม่ทันได้ความทำความสะอาดก็เลยยกมาให้ดูก่อนนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างในการ ประกอบนะครับ ในการดูข้อมูลของท่านที่เข้ามา อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลนะครับ ครับที่แปดเป็นสีเงินยวงนะครับแล้วก็ที่เก้านะครับเป็นสีขาวนวลเหมือน พระจันทร์คืนวันเพ็ญเนี่ยครับสีทั้งหมดมีเก้าสีครับลักษณะของเหล็กไหลนะครับ สีแรกเป็นสี ดำนะครับเหล็กไหลดำที่เราเรียกกันนะครับ สีสองเป็นสีน้ำตาลอมแดงครับที่สามเป็นสีทองปลาไหล ที่สี่ก็คือสี เมฆพัดครับสีฟ้าอมดำนะครับ ที่ห้าเป็นสีฟ้าอ่อนอมขาวครับ ที่หกสีเขียวปีกแมลงทับ ที่เจ็ดสีเขียวอมเทาครับผม ที่แปดสีเงินยวงครับแล้วก็สีสุดท้ายครับที่เก้าสี ขาวนวลนะครับ ในส่วนของสีของเหล็กไหลนะครับ ครับส่วนประเภทของเหล็กไหลนะครับวันนี้ผมจะเอาเหล็กไหล ในส่วนที่เป็น เหล็กไหลเจ้าป่านะครับมาให้ดู นะครับ นี่คือ เหล็กไหลเจ้าป่านะครับ ที่เขาเรียกกัน นี่นะครับ อันนี้คือ ในกลุ่มของเหล็กไหลเจ้าป่านะครับที่ผมมีไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ แต่ตัวที่ผมสะสมนี่ก็คือเป็นเหล็กไหลเจ้าป่าที่แก่นะครับ ที่นี้ลักษณะของเหล็กไหลเจ้าป่านี้ครับก็คือประเภทที่มี สีสันวรรณะนะครับ สีดำนิลนะครับ นี่ครับที่เรามองเห็นดำ ดำเงานี่ครับที่เรียกว่าดำนิลนี่ครับ กล้องไม่จับนะครับนี่ครับพอจะมองเห็นนะครับ ประเภทสีสันวรรณะนะครับมีเป็นสีดำนิลนะครับเป็นมันเลื่อม เมื่อกระทบแสงสว่างผิวค่อนข้างหยาบนะครับไม่เนียน เหมือนเหล็กไหลโกดปีนะครับเหล็กไหลเจ้าป่าชอบเล่นกับไฟนะครับ แล้วก็เหล็กไหลประเภทนี้นะครับ ยืดได้หดได้นะครับเหมือนเหล็กไหลโกดปีนะครับผม ก็คือสังเกตคือ ที่ว่ายืดได้หดได้ก็คือสังเกตลักษณะเขาจะไม่เหมือน ไม่เหมือนเหล็กไหลประเภทอื่นครับ นี่นะครับ จะมีการ คือรูปเขาจะมีการ บิดนะครับ ก็คือที่เขาเรียกว่ายืดได้หดได้นะครับ สีจะไม่เหมือนที่เป็นเหล็กไหลย้อยนะครับสีของเหล็กไหลเจ้าป่านี่ครับ นี่ครับจะมีการลักษณะเหมือนมีการ บิดนะครับเหมือนเหมือนเกลียวเชือกนี่ครับ ก็คือในการหดตัวยืดตัวของเขาครับ อันนี้คือสี ที่เป็นแท้ๆเลยนะครับที่เป็นถ้าเป็น ในกลุ่มที่อายุเยอะๆครับจะออกมาในลักษณะนี้เลย นะครับ สำหรับเหล็กไหลเจ้าป่า อันนี้คือในตัวที่ แก่สุดๆนะครับก็คือสีจะออกเป็นสี ที่คล้ายๆจะเป็น ตัวแปลกครับนี่ครับที่ เขาเรียกกันในกลุ่มเหล็กไหลครับที่ว่าตัวแปลกนะครับ สีนิลครับแต่แก่แก่เราก็เริ่มที่จะมีการ ผสมกันออกหลายๆสีนะครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของเหล็กไหลเจ้าป่านะครับจะเป็นลักษณะนี้ที่ผมว่ามาเนี่ยครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามาติดตามนะครับผม ครับคลิปหน้าเรามาว่ากันใหม่ครับจะเป็นเรื่องอะไรครับ เหล็กมีนะครับตึงๆมือแต่ไม่ติดครับผม ที่เห็นเบาๆลักษณะนี้นะครับ มีเหล็กนะครับ แล้วก็เริ่มจะมีการ งอกขึ้นมาเหมือนกันครับลักษณะของ ตัวเหล็กไหลเองนะครับแต่งอกไม่เหมือนเหล็กไหลย้อยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ